พร้อมกับบอกฝากมาบอกด้วยอะฝากน่าจะฝากบอกพี่ต้นน่ะ
เออบอกเลยฮะ
ชีวิตมันมีรสชาตินะแบบนี้ลองดู
ทุบเนี่ยเหรอ
ฟันกันไปฟันกันมาแบบเนี้ยเหรอ
กู กูโดนถีบป่ะวะเนี่ย
โอ
ทุบ้
ย
ทุบจิ๋มจนเลือดออกเสร็จแล้วเมียฟันจนแขนแบบเวอะแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่เอาไม่เอาเรื่องไม่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความชีวิตมีรสชาติ ถ้าเมาแล้วหยอกกันแรงขนาดนี้องศาแขนเอาจริงอะถ้าสมมติว่าเอี้ยวนิดนึงอ๋อ
ค่ะ คอ
แล้วไม่มีทางมาขอโทษขอโทษเลยนะ
อืมไม่มีแล้วด้วยนะ
ตรงนั้นน่ะอยากเห็นสำนวนพี่ตำรวจว่าเวลาเขียนว่าทุบอันเนี้ย พี่จะพิมพ์ว่าอะไร
เขายอมรับเลยเขาบอกว่าพูดได้คำนี้ไม่ใช่คำหยาบตัวภรรยาเองก็บอกว่าก็ทุบจิ๋มมากเพื่อนบ้านก็ยังใช้คำนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
จุ๋มจิ๋ม เออฮะฮะ
แล้วทุบแรงอ่ะเธอบอกว่าทุบแบบไปอาบน้ำออกมาเสร็จเปิดดูโอ้โหเลือดออกโมโหฟันเลย
อืมแล้วเมื่อกี้บอกว่าทำข่าวไปแล้วสามรอบอย่าให้ต้องไปทำรอบที่สี่นะ
กลัวใจอะดิถึงได้ถามไงพี่ต้นอ่ะเวลาหยอกเมียอย่าไปหยอกเย้าแรงอะไรขนาดนี้
เป็นบทเรียนสำคัญ
รู้รู้รู้ไว้นะ
เดี๋ยวเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้เลยทันที
โอ้โห
ค่ะ
ไม่กล้าหยอกอย่างนี้แน่นอน
แบบนี้ก็มีด้วยอ่ะ
ค่ะจากหยอกแรงๆจังหวัดสุรินทร์มาที่นนทบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมคือผู้หญิงคนนี้เธอขึ้นโรงพักเลยสภ.รัตนาธิเบศร์ไปแจ้งความเพราะว่ามีทนายคนนึงเนี่ยเธอติดต่อทนายไปบอกว่าขอให้ไปดำเนินคดีเรื่องของหมิ่นประมาทให้หน่อยหลังจากนั้นจ่ายเงินกันไปก้อนหนึ่งก่อนพอจ่ายไปก้อนหนึ่งเธอเงินไม่พอก็เลยบอกพี่ทนายไปว่าอืมพี่หนูยกเลิกก่อนแล้วกันเพราะว่าเงินหนูไม่พอแล้วก็ไม่อยากต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วหลังจากนั้นทนายอยู่ดีๆขอมีเพศสัมพันธ์กับ
ฮะ
อ้าว
เธอค่ะ โอ้
เยี่ยมอำมหิตมาก
พี่ต้นเป็นคนชอบหยอกล้อเล่นกับภรรยาที่บ้านไหม
มีบ้าง
หยอกหยอกก็ต้องมีบ้างเนาะเออหยอกหยอกมีบ้างหยอกแรงไหมแรงไหม
ไอ้หยอกหยอก จะเอ๋อะไรเอานิดหน่อย
นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่บ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าจะหยอกกันแรงเพราะว่าคนที่เป็นเมียเนี่ยโมโหมากผัวหยอกแรงก็เลยหยอกกลับแล้วถามว่าผัวหยอกอะไร
ฮะ
หยอกทุบทุบทุบแบบเนี้ยทุบแบบเนี้ยทุบตรงไหนอ่ะเขาทุบแบบทุบอย่างนี้หรือเปล่าไม่ ทุบตรงเนี้ยทุบตรงเนี้ยทุบตรงจิมิเจ็บโมโหเอามีดฟันเลือดอาบเลยค่ะ
ฮะ
อืมเห็นรถบนท้องถนนเขาวิ่งออกตามปกติเลยนะนั่น
อืม
ใช่ดีฮะ
น่ะ แล้วนี่เหมือนคือกระโดดใส่เลยปะหรือตัดสินใจวิ่งตัดเลยอ่ะใช่
ไม่เห็น มันจะวิ่งตัดเลยคิดว่าขามันทัน
โอ
โอ
ไม่
้ย
้
ทัน
ไม่ทันแล้วโดนชนจนสลบไปเลยนะคะ
โดนชนด้วย ใช่ครับ
ไหนๆก็อยู่บนท้องถนนแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งเวลาขับรถเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเราเปิดกระจกกระจกไว้มันมีฝุ่นอะไรบางอย่างเข้าตาแล้วทำให้การมองเห็นลดน้อยลงจนเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
เออ
โอ้เอ้ยจริงเลยวะ
เลยเชื่อว่ารอดก็ดูสภาพรถดิแล้วตอน
เออ
โอ้ยับเยิน
ที่ลงอ่ะฝั่งคนขับลงหมดเลยนะ
แต่หอยกับไอ้แมงดานี่ตายหมดนะ
เกลี้ยง
หมด
อาหารทะเลไม่เหลือ
โอ้ฮะ
ค่ะ
เออแต่ตัวคนขับรถไม่เป็นอะไรเลย
เออ
ฝุ่นเข้าตาเล็กๆไม่ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะ
เป็นของเขาเองไหมเนี่ยหรือของเสียจ้างมาเนี่ย
ไม่ได้บอกอะสิ
โอ้
โอ้โห
บอกแค่ว่าบรรทุกมาเต็มคันเลยอะ
แล้วจะให้เหตุผลเสียยังไงอ๋อผมเปิดกระจกรับลมครับเสีย
โอ้โห
กุมขมับเลย
อย่างนี้เวลาเราขับรถนี่เราเป็นไปได้เราต้องไม่เปิดเหรอคะ ไม่เปิดกระจกเหรอ
แสดงว่าไม่ใช่คนแถวระยองเหรอไม่ใช่คนแถวนี้
ไม่เขาเป็นคนแถวนี้แหละกำลังจะไปส่งที่บ้านค่าย
แล้วมัน
นี่
บ้านค่ายระยองนั่นแหละ
ตื่นเต้นกับอากาศบ้านตัวเองยังไงวะ
ไม่ตอนเช้าอากาศเย็นตอนกลางวันมันร้อนมากไม่ค่อยได้สัมผัสอากาศเย็นไงคะ
อ๋อ
อ๋อ
นานๆได้เจอทีหนึ่ง
ก็เลยเปิดดูสักหน่อยโอ้
เข้าใจละ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
โอ้โห
มันสวยนี่คือความสวยฮะ
จริงค่ะ
ค่ะเออรู้จักคลาดกันใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
ไอ้คลาดที่มันเป็นแง่งแหลมๆอ่ะ
อ๋อ
เวลาเราจะไอเนี่ย
หญ้ายังคาด
เออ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 
เวลาจะคลาดหญ้า
หญ้า
ไว้ทำสวน
อื แต่ปกติมันคมมากเลยนะคลาดเนี่ยแล้วน้องคนนี้ค่ะเขาเล่นบอลอยู่ดีๆบอลเนี่ยมันหลุดไปอยู่ที่หลังต้นไม้ก็เลยไปหยิบเอาคลาดเนี่ยจะเก็บบอลหน่อยเนี่ยยื่นไปแบบเนี้ยแต่ว่าบอลเนี่ยเก็บไม่ได้นะสุดท้ายเท้าของน้องเหยียบเอากับแง่งของคลาดเนี่ยเกือบทะลุขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปช่วย
เหยียบไปเต็มๆแล้ว
อืม
เนี่ยเขาถึงได้บอกอุปกรณ์พวกนี้มันต้องเก็บดีๆ
ห้าม ต้องเก็บเข้าโรงเก็บของอย่างนั้น้เลย
โอ
วางแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวคนอื่นก็เจ็บตัวได้แบบนี้เหมือนกันอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีอาจารย์ออสอาจารย์เจตเชิญชมข่าวนี้ขออนุญาตเปลี่ยนทฤษฎีเรื่องดาราศาสตร์ฮะเปลี่ยนทฤษฎีว่าไงระบบสุริยะจักรวาลพระอาทิตย์
ค่ะ
ตรงกลาง
ใช่
ดาวอื่นละโลกเราด้วยหมุนรอบแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนทฤษฎีแล้วฮะ
เออ
ทำไมอ่ะ
จันทร์อยู่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนี้
ดวงจันทร์เล็กกระปิ๋วเดียว
แต่ไม่ใช่จันนี้จันสองล่า
โอ้
อ่ะ
จันสองล่ากลายเป็นว่านี่แหละคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลการเมืองไทยในปัจจุบันแล้วแต่เมื่อวานนี้อยู่ดีๆไม่รู้อะไรบ้านจันไฟลุกท่วมบ้านไปหมดเลยฮะ
ไฟไหม้เหรอ
สูดปากเลยคุณพิธาทำงานอยู่ที่ภูเก็ตงงเลยเฮ้ยอยู่ดีๆโดนด่า
เออเอี่ยวไปด้วยเฉย
อยู่ดีโดนด่าเฉยเลยจะมาก็มาแต่ว่า พี เค สามถุยนี่เขาหัวใจทั้งหัวใจเนี่ยเขาเป็นเสื้อแดงอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ฟาดด้วยไอ้เสื้อแดงที่มาป่วนนั้นแดงปลอม
อืม
ค่ะ
นั่นคือซอมบี้ส้มปลอมตัวมานะฮะ
อืม
อืมคุณผู้ชมคิดว่ายังไงดีล่ะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา นายกเชษฐาก็ไปพบ
เศรษฐา
เสร็จนะ
แต่ขอโทษขอโทษ
อย่าไปตามอย่าไปตามจ่าเขา
เออนายกเศรษฐาก็ไปพบกับคุณทักษิณแล้วแล้วกำลังใจไปเฝ้ากันไม่เว้นหัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยเชิญอดีตนายกทักษิณมาช่วยงานรัฐบาลเลยดีไหมคะ
ฮะ เฮ้ยก็ดีนะ
กดหนึ่งมาเลยดีสิก็คนเนี้ย
อืม
เก่ง
เรื่องยาเสพติดนี่ก็โหเป็น
โอ้ยเด็ดขาด
เออ
ตำนานเลยอ่ะเออราคาสินคงสินค้าต่างๆด้วยดีงามเชิญมาเลยหรือว่าข้อที่สองถามเขายัง
ค่ะ
ถามเขายังไอ้ที่ถามนี่คือถามว่าอยากออกหน้าหรือยังหรือว่ายังชอบอยู่เบื้องหลัง
หรือไม่จำเป็น
หรือว่ารอช่วยลูกสาว
อ๋อ
ค่ะ
ถามเขาว่าอะไรดี
ถามทุกข้อเลย
เอาถามทุกข้อเลยถามเขาหรือยังอันนี้กดสองมาเลยนะคะอยากรู้ใจคุณผู้ชมว่าเชิญมาช่วยงานเลยดีไหมอ่ะ อย่าลืมเข้าไปโหวตกันได้ใน สามสิบสี่ เอช ดี App นะคะเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้าพ่อค้าปลาหมึกย่างทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีภาพปรากฏออกมานะคะว่าพ่อค้าปลาหมึกย่างน่าจะเดือดเลยแหละนึกว่าเขามาจีบแฟนเหรอยกพวกไปรุมกระทืบเจ็ดรุมหนึ่งแล้วเน้นที่หัวอย่างเดียวอ่ะทำไมทำกับพ่อค้างั้นน่ะ
กระทืบหัวมันเน้นหัวอย่างเดียวเลย เนี่ยกระทืบหัว
เผ็ดนี้ หยุดไม่ได้ เค เอฟ ซี ไก่ใจเด็ดเริ่มต้น สี่สิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
Attack ใหม่ มาพร้อมน้ำยา Liquid Pearl เข้มข้น ให้สารพัดคราบหนักจัดการง่ายในขั้นตอนเดียว จะคราบหนักคอเสื้อ คราบเลอะผ้าปูโต๊ะ หรือคราบฝังลึกก็ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ด้วยน้ำยาเข้มข้นผสาน Micro Wash เทคโนโลยี เข้ายึดเกาะช่วยซอกซอนสลายคราบ คราบหาย ผ้าหอม ลดกลิ่นอับ ง่าย ใช้เลย Attack ใหม่
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ไม่ว่าเรื่องสำคัญของเราจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน โตชิบ้าคิดมาให้แล้วทุกเรื่อง เข้าสู่ ห้าสิบห้า ปีของความใส่ใจไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินไปสำหรับเรา
การที่คุณใส่ใจลงมือทำเพื่อตัวคุณเองและดื่มเมจิไฮโปรตีนนั่นแหละใช่แล้วโปรตีนสูง ยี่สิบแปด กรัมไม่เติมน้ำตาลทรายไขมันต่ำเมจิไฮโปรตีนสนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจตัวเองใหม่รสกาแฟ
ไออาปาเช่
ยูซี่จะไม่พูดอะไรหน่อยเหร
อยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
เยอะได้อีกเล่เพิ่มปริมาณ
เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจราคาเดิมไปซื้อเลย
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้นใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ
อร่อย
การันตีซองนี้
และอีกหนึ่งสูตรใหม่สูตรเข้มข้นนุ่มข้าวเหนือ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน ซี แคลเซียม รวมสามประโยชน์ดีๆในกล่องเดียว โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders ออกไปทำไมคะ ลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดยสาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าวบูก้าชิปทะลุกรอบความอร่อย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับแม่เดียวกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะ สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
มีเรื่องราวที่ชายคนขับแท็กซี่รายหนึ่งนะคะถูกชายฉกรรจ์เป็นสิบคนเลยมารุมกระทืบเขาถือทั้งมีดทั้งไม้เข้ามาหลังจากนั้นชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยพอกู้ภัยเข้ามาจะช่วยเข้ามาทำแผลให้แต่กลับกลายเป็นว่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ทำร้ายแท็กซี่อยู่ดีๆนะเข้ามากระทืบกู้ภัยด้วยเพราะเพราะไม่พอใจที่เข้าไปห้ามเขาค่ะ จริงๆชัดมาก
แล้วฮะ
ค่ะ
ภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ไม่แล้วมันน่าจะมีกล้องมุมอื่นๆด้วยนะคือ
ถ้าไปขอถ้าไปทำ
ด้านหน้า
ถ้าไปทำ
มันมีอยู่แล้วอ่ะ
มันมีอยู่แล้วนี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนขนาดแท้ขนาดพี่กู้ภัยเข้าไปเคลียร์ยังจะโดนทำร้ายร่างกายยังจะตายมาเหมือนกันนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่เราชอบลุมประเทศนี้ชอบมีปัญหาเรื่องลุมกันเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกัน
ปกติวิถีการรุมอ่ะมันจะเกิดขึ้นแต่กับหมาไหม
ถูกต้องฮะแต่ตอนนี้หมาแบบอายเลยหมาอายเพราะว่าคนเนี่ยเอาไปเยี่ยงอย่างมันนะมากกว่าพวกมันจัดการกันเองรอบนี้เจ็ดประจันบานเฮ้ยเหมือนในหนังเลย
หมาหมูอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
อันนั้นเรื่องดี อันนี้ชั่วมากฮะเจ็ดประจันบานก่อคดีสถาน รุมทืบพ่อค้าหมึกย่าง ร่างยับปางตายเลยนะฮะและจากนั้นวิ่งหนีหลบหายไปไปคนละทิศละทางหนึ่งในนั้น กลัวความผิดถึงขั้น ไม่หนีไปไหนนะไปบวชใต้ร่มกาสาวพัสเลยฮะ
เออ โอ้โฮ